เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 22 นะครับผมตอนนี้เราอยู่ช่องน้าป๊อป 3D นะครับผมนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับหัวลากคันนี้นะกระบะหัวลากครับผมนะอันนี้ก็แปลงมาจาก 19 อีกแล้วนะทุกคนนะครับผมนะฮะ นี่ก็เป็นกระบะ Revo นะครับผมนะฮะ Hilux Revo นะ แต่ง จากอู่ซ้อรีนนะครับผมนะจัดให้นะครับผมนะนี่ก็เล่นใน Farming 19 แล้วนะ นี่เราก็มาแปลงอยู่ในFarming 22 นะครับผมเอ้ยทำไมตรงนี้ เดี๋ยวผม ป้ายหน้ามันเป็นสีแดงนะ ผมยังไม่รีใช่ไหมนี่เป็นไงนี่ยังเจียมนะฮะป้ายหน้าเป็นสีแดงนะโตโยต้าโตโยต้านะฮะ <laughs> นี่นะฮะข้างหน้าก็เป็นล้อแม็กนะฮะ10 ก้านนะครับผมนะฮะด้านหลังก็เป็นล้อบรรทุกธรรมดานะฮะเพลานะฮะ2เพลาด้วยนะทุกคนนะครับผมนะฮะ นี่ก็นะฮะเป็นเทรลเลอร์ครับผมใส่เทรลเลอร์นะฮะเราก็จะมาลากไอ้ รถหัวลากกันนี่นะไปนะครับผมนะเอารถกระบะลากรถหัวลากนะทุกคนนะฮะ <laughs> เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยนะฮะ ก็เป็นคอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรา พาดูรอบๆแล้วก็เอาบันไดลงเลยนะ เราดูรายละเอียดให้เต็มๆก่อนนะครับผมนะที่ผมทำมานะฮะนี่มีตะแกรงนะฮะอันนี้ก็ ต่อหัวลากได้นะครับผม ยางบรรทุกนะนี่เป็นยางบรรทุกนะไม่ใช่ยางธรรมดานะฮะด้านหน้าก็เป็นยางแบบขอบแก้มเตี้ยเลยนะ เป็นไงทุกคนสวยงามนะแล้วก็หางโรเบตนะ มีบันไดครับผมโอเค ก่อนที่จะไปรับชมภารกิจนะฮะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะเป็นกำลังใจให้ช่องน้าป๊อป 3D นะครับผม อันนี้ก็สวยนะฮะทำไว้นานแล้วคันนี้นะ เป็นหัว victor500 นะครับผม มีเครื่องเจียนข้างหลังด้วยนะฮะ แล้วแต่งทรงยุ่นนะ ทำรถมาเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวทยอยเอามาลงเล่นนะฮะ ทำจนลืมอ่ะบางทีรถเยอะไปนะ เฮ้ยเสียงโหดมากเลยคันนี้ ต้องขับพวงมาลัยนะฮะมันจะไม่คืนล้อนะฮะเวลาเราขับพวงมาลัยนะฮะ ถ้ากดคีย์บอร์ดมันจะคืนล้อนะโอ้โห อันนี้ถ้าเราไม่หมุนพวงมาลัยคืนมันก็ไม่คืนนะ นี่นะฮะเดี๋ยวล็อก belt ได้ด้วยนะ กดตัว L เลยนะครับ นี่มันจะหลุดไหมโอเค เอาบันไดขึ้นครับผม นี่นะฮะเราจะไปส่งคันนี้นะฮะตามอู่นะ นี่สังเกตพวงมาลัยนะเท่นะทุกคนนะฮะนี่เป็นไง เสียงกระบะอันนี้ไม่ค่อยออกนะเป็นเครื่องเดิมๆนะ เครื่องเดิมๆนะทุกคน โอ้ หัวลากนี่ ไอตัวด้านบนนะฮะมันมืดไปนะทุกคนนะดูมืดไปเลยนะ เฮ้ยผมลืมปรับแผนที่นี่ว่ามันปรับแผนที่ได้นะฮะ เอา สักครู่นะครับผมมันจะสว่างกว่านี้นะ โอเคสว่างไปป่ะ ภาพเบลอไม่ได้ใช้นะฮะ ลืมไปนี่เป็นไงโอ้โห ใส่ภาพเบลอไปนะสมจริงเลยทุกคนลืมเลยนะ <laughs> ได้ใช้นาน เสียงรถไม่ออกเลยนะ มีแต่เสียงอีกานะ เสียงรถโคตรเบาอ่ะ นิ่มเลยนะทุกคนนะฮะ ขับพวงมาลัยนี่ สวยงามนะเทียบเท่า ETS เลยนะฮะตอนนี้ ประมาณ22นะฮะ โอ้นิ่มนะฮะแต่เสียงมันไม่ออกเฉยๆนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะ เอ้ภาพเบลอภาพเบลอ ภาพมันเบลอแต่เจอไม่ชัดเจนนะฮะ ไอ้ขึ้นดอยขึ้นดอย คันนี้ก็แปลงมาจากไอ้ตัวกระบะ6ล้อนะเมื่อกี้นะ เราทำคันอื่นแล้วมันบั๊กเยอะนะทุกคน ก็เลยนะฮะแต่ผมเปลี่ยนล้อนะเปลี่ยนล้อนะฮะล้อหน้าล้อหลังนะฮะ เราแค่ใช้มอดเป็นต้นฉบับแค่นั้นเองนะฮะ ไปตรงไปในเมืองนะฮะ ต้นไม้บังนะฮะ ไอ้ยังโหดนะตัวโตโยต้ารีโวนะ เสียงมันออกอยู่นะแต่มันเบานะฮะ เสียงไม่เร้าใจเลยต้องไปผ่าท่อใหม่แล้วนะ เสียงไม่เร้าใจเลยพี่น้อง กี่วงไกลๆหน่อยลูกพี่โอ้โหตรงนี้ได้เหรอวะ พอได้พอได้ ปรับ speed ที่100นะพวงมาลัยนะหมุนแบบมันจะพร้อมกับมือเลยนะ 100% นะฮะใครขับพวงมาลัยนี่สนุกเลยนะ ฮะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันก็ตามมือเกินนะตามมือแล้วมันเข้าป่านะ เอ๊ะถึงอู่แล้วนะทุกคน โอเคเราก็มาถึงแล้วนะครับผมนะฮะ เรามาส่งแค่ตรงนี้นะทุกคนนะครับผมนะฮะเป็น โหรถเยอะมากเลยนะลูกค้านัดตรงนี้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราเอาบันไดลงก่อนนะลืมเลย เอาบันไดแล้วก็กด L นะฮะขายเบลนะครับผมนะฮะ ไป ใส่เข้าซองนะฮะ นี่เป็นไงเป็นไงเฮ้ย โอเคครับผมภารกิจวันนี้ก็มาส่งรถนะฮะเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมนะฮะก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะลากันไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะฮะเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรต่อนะฮะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะอยากชมแบบไหนนะครับผมนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบ mod แบบไทยสำหรับเกม Farming Simulator 22 นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะฮะ ก็ยอด sub ที่ 100,000 นะฮะจะแจกรถนะครับผมนะฮะในตอนนี้ก็เป้าหมายที่ 10,000 ก่อนนะ 10,000 ก็จะแจกตัว คันไหนวะลืมแล้วนะฮะผมโพสต์ลงไปแล้วนะ 10,000 แล้วก็ 15,000 นะครับผมนะฮะ ก็ทยอยแจกให้เล่นกันนะทุกคนนะก็กระหน่ำแชร์กันเลยนะครับผมนะฝากด้วยแล้วกันสวัสดีครับวันนี้บ๊ายบายครับผม